กล้วยฉาบทอด พ่อเอาอีกนะพ่อ ตามทางพ่ออยู่ นี่พ่อ ไง ขอบคุณครับ
เอา
Goodbye อุ้ยแซ่บคักเลยวะ กล้วยฉาบ
เอา
บักรวยมากินกล้วยฉาบ แซ่บ
เอา
โอ้ ขอบคุณครับพ่อ มันอร่อยจังเลยนี่ มันก็แซ่บขนาดนี้วะ กล้วยฉาบวะ ไปตัดกล้วยยายมาเฮ็ดกันนะ อยู่หลังบ้าน นั่น มันใหญ่โพด ขอบคุณครับ บาตีตัวแซ่บแฮงค่ะ คุณน่ะ กรอบแกรบแกรบเลย หัวสั่นดิกๆ เลยวะ
หมดแล้ว
แซ่บพ่อ มันแซ่บ ไปลักตัดกล้วยยายอยู่หลังบ้านมาจ้ะนะ มาฉาบกินวะ คุณน่ะ โอ้ แซ่บ โอ้ น้ำมันมันแพงไง เถาะ ซื้อกิน 20 บาทพอ พ่อครับ หมดหรือยัง เอาแบบที่โรยน้ำตาลนะพ่อนะ นั่นแหละ งับ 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 แซ่บแฮงขนาด กินหลายแท้ กินหลายก็ขี้หลาย ตายแล้ว แซ่บหลาย มาเร็ว มาเร็ว งับ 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 มันแซ่บแฮงแท้วะ มนุษย์เนี่ย มนุษย์เบิดไป เหลืออยู่ เอ้า มนุษย์เอามาให้กินแล้ว มัน อิ่มแล้วบ่ Goodbye บ่ทันได้อิ่มเด้อล่ะ บ่ถืกปากรวย ซื้อบ่ตรงปาก อู้ กินหลายเถอะลูก ขอบคุณครับพ่อ
หมดแล้ว หมดแล้ว
เบิดแล้วก็เซาตัว รวย ร่ำรวยครับ ร่ำรวย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย จุ๊บ จุ๊บ บ๊ายบาย